อ่า
วันนี้เราทุ่มทุนสร้างมากเลยนะเนี่ย ตกลงเราขายอะไรเนี่ย
ค่ะเราเนี่ยสายแซบอย่างที่บอกโค้ชสายชอบกินนะคะตำตำยำยำต่างๆเนี่ยบอกเลยมันบวมทำให้เรามีโซเดียมเยอะมากๆนะคะอาหารพวกนี้น้ำจิ้มชาบูอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หมูกระทะ
เออมาหมดเลยนะคะ
เรารู้ว่าแฟนเพจเราอะงดไม่ได้หรอก
ใช่
วันนี้เราเลยจัดมาเลยค่ะ
อืม
โค้ชใส่เอามาอีก2
อ่า
นี่ตัวนี้เลยเป็นตัวลดบวมที่แบบว่าเราสองคนกินมาแบบ 8-9 ปีแล้วนะเท่าที่จำได้นี่กระปุกหนึ่งกินได้กี่วันโค้ช
ใช่ ก็กระปุกหนึ่งกินได้15วันนะคะ
ถ้าอยากกินต่อเนื่องเราก็จะมีแบบเป็นโปรแบบ2กระปุก 4 กระปุก
อ่า 4 กระปุกค่ะ
6กระปุก8กระปุก
เดือนหนึ่งก็2กระปุกอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่อันนี้เนาะ
อ่า
ถ้าเกิดสมมุตินะคะใครที่แบบว่ายังชอบกินอยู่เนาะเราก็แนะนำเอาลดบวมแบบเนี้ย
ใช
ไปติดเอาไว้
่